เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเย่เชนนัดหมายกับนานาโกะและขับรถไปที่ชองเอวิซิสด้วยกันเขาต้องการส่งนานาโกะไปที่มิดเลเวลวิลล่าเพื่อให้นานาโกะมีสมาธิกับการปรับปรุงการควบคุมออร่าของเธอที่นั่นและตัวเขาเองจะนำของเหลวในช่องปากที่ทำและแจกจ่ายของเหลวในช่องปากให้กับนักเรียนศิลปะการต่อสู้ทุกคนในเวลาเดียวกันสตีฟโรชิลได้ข้ามมหาสมุทรด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วเข้าใกล้จินลิ่งมากขึ้นเรื่อยๆโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเมื่อเย่เชนยังอยู่ระหว่างทางฮงฉางกิ้งพูดกับนักเรียนศิลปะการต่อสู้มากกว่า สี่ร้อย คนที่กำลังฝึกฝนในตอนเช้าทุกคนบอกข่าวดีให้คุณทราบอาจารย์เย่จะมาพบคุณในภายหลังตามที่อาจารย์เย่เขาได้เตรียมของขวัญให้คุณแล้วและเขาจะมอบให้คุณในภายหลังเมื่อนักเรียนศิลปะการต่อสู้ได้ยินสิ่งนี้พวกเขาตื่นเต้นมาก คินออฟสุรุโอลี่สมาชิกของตระกูลฮีและสมาชิกของ Ten Thousand Dragon Hall ต่างก็รู้ว่าเย่เชนมียาที่ดีที่สามารถปรับปรุงการเพาะปลูกของนักศิลปะการต่อสู้ได้แม้ว่าลองซิกิซึ่งมาจากที่ไกลๆจะขาดความเข้าใจในเรื่องนี้แต่ตั้งแต่เทอามาที่หัวเซียเธอก็คิดถึงเย่เชนในใจของเธอและอย่างใดเธอก็รอคอยที่จะได้พบเขาเสมอ เมื่อได้ยินว่าเย่เชนกำลังมาที่นี่ลองซิกิก็ตีกลองในใจของเขาแล้วประหม่าและตั้งตารอหลังจากที่เย่เชนส่งนานาโกะไปที่วิลล่ากลางภูเขาเขามาที่ชองเอวิซีพร้อมกับของเหลวในช่องปากฮง ดับเบิลยู และเชนเซไกกำลังรออยู่นอกประตูในเวลานี้และพวกเขายังเตรียมรถเข็นขนาดเล็กล่วงหน้าตามความต้องการของเย่เชนเมื่อเห็นเฉินเจ๋อไคเย่เฉินถามเขาด้วยรอยยิ้มเล่าเฉินมาถึงเมื่อไหร่เฉินเจ๋อไคตอบว่ากลับไปที่นายน้อยลูกน้องของฉันรีบกลับมาเมื่อเช้านี้เย่เชนพยักหน้าเบาๆและพูดว่ามันเกิดขึ้นที่วันนี้มีอาหารเย็นตอนเที่ยงและเมื่อฉันทำงานที่นี่เสร็จคุณและฮง ดับเบิลยู จะเข้าร่วมกับฉันฮง ดับเบิลยู รู้แล้วว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงให้กับชายหมายเลขสองของตระกูลโรชิลในคฤหาสน์เทียงเซี่ยงตอนเที่ยงวันนี้แต่เชนเซไกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเมื่อได้ยินว่าเย่เชนกำลังจะให้เขาเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเขาไม่ได้ถามคำถามใดๆดังนั้นเขาจึงพูดทันทีว่าโอเคนายน้อยเย่เชนถามฮง ดับเบิลยู อีกครั้งทุกคนมารวมตัวกันแล้วหรือยังฮง ดับเบิลยู รีบพูดว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังรอคุณอยู่ในห้องโถงศิลปะการต่อสู้ตกลง เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่ารีบผ่านไปฮง ดับเบิลยู รีบริเริ่มที่จะเข็นรถเข็นที่เต็มไปด้วยของเหลวในช่องปากและร่วมกับเชนเซไกตามเย่เชนไปที่ห้องโถงศิลปะการต่อสู้ในเวลานี้ในห้องศิลปะการต่อสู้นักเรียนศิลปะการต่อสู้หลายร้อยคนที่สวมเครื่องแบบฝึกกำลังนั่งไขว่ห้างและรอทุกคนนั่งในแนวนอนและแนวตั้งเรียบร้อยและเรียบร้อยในขณะที่ฮงฉางกิ้งนั่งไขว่ห้างบนแท่นบรรยายคนเดียว ทันทีที่เฉินเจ๋อไคผลักประตูเปิดออกทุกคนมองไปด้านข้างและเห็นว่าเป็นเย่เฉินที่เดินเข้ามาและทุกคนก็ลุกขึ้นยืนตัวตรงทีละคนและทักทายเย่เฉินในหมู่พวกเขาดวงตาของลองซิกิเมื่อเขามองไปที่เย่เชนเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้นที่ไม่สามารถปกปิดได้ฮงฉางกิ้งเดินไปหาเย่เชนอย่างรวดเร็ว สอง สาม เก้ามาที่เย่เชนและพูดด้วยความเคารพอาจารย์เย่เหล่าสาวกกำลังรอคุณอยู่คุณสามารถพูดกับทุกคนได้สองสามคำ เย่เชนพยักหน้าเดินไปที่แท่นบรรยายและพูดด้วยเสียงอันดังทุกคนถนนศิลปะการต่อสู้อาจกล่าวได้ว่าถนนนั้นยาวฉันก่อตั้งฐานฝึกศิลปะการต่อสู้แห่งนี้และเชิญฮงเทียนชีมาที่นี่เพื่อสอนแรงจูงใจพื้นฐานของทุกคนคือหวังว่าด้วยความพยายามเหล่านี้ในระดับหนึ่งเพื่อเร่งความก้าวหน้าในศิลปะการต่อสู้ของคุณฉันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับสถานที่แห่งนี้หลังจากได้สัมผัสกับมันมาระยะหนึ่งแล้วสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับการเพาะปลูกของคุณหรือไม่ ผู้ชมตอบพร้อมเพรียงกันใช่หนึ่งในนั้นอุทานว่าไม่เพียงแค่นั้นแต่จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ถูกต้องบูสนั้นใหญ่มากจริงๆความเข้าใจส่วนตัวของฉันเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ก็ชัดเจนขึ้นเช่นกัน ลองซิกิซึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนก็รวบรวมความกล้าและพูดเสียงดังหลังจากมาที่นี่การเพาะปลูกอาจกล่าวได้ว่าเป็นสองเท่าของผลลัพธ์ด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียว เย่เชนจำเธอได้และถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าคุณหลงเมื่อคุณทาอีเจิ้นดาวอยู่ในสหรัฐอเมริกาคุณก็ติดตามฮงเทียนชีเพื่อฝึกฝนด้วยและเมื่อคุณมาที่นี่ก็เหมือนกันทำไมคุณถึงรู้สึกว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์สองเท่าด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียวที่นี่ ลองซิกิไม่คาดคิดว่าเย่เชนจะถามคำถามของเธอและพูดอย่างประหม่าเล็กน้อยว่าอาจารย์เย่ ต่อไปประโยคด้านล่างเป็นจริงไม่เกินจริงและมีสามเหตุผลหลักที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถได้รับผลลัพธ์สองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวหลังจากนั้นเธอก็หยุดเล็กน้อยแยกแยะความคิดของเธอและพูดต่อเหตุผลแรกคือเมื่อไทอีเจิ้นดาวอยู่ในสหรัฐอเมริกาชิซุนและชายชราของเขาไม่จริงจังและมีความรับผิดชอบเหมือนตอนนี้พวกเขายังต้องดูแลการเพาะปลูกของเราและจับตาดูความคืบหน้าในการเพาะปลูกของเราดังนั้นประสิทธิภาพจึงสูงขึ้นตามธรรมชาติฮงฉางกิ้งอธิบายด้วยความเขินอายอาจารย์เย่ทาอีเจิ้นดาวเคยมีสายพุทธอยู่บ้างและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็หลวมไปหน่อย แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาเหล่านี้แล้วเย่เชนยิ้มและพยักหน้าและถามลองซิกิอีกครั้งแล้วอีกสองเหตุผลล่ะ ลองซิกิตอบว่าเหตุผลที่สองคือฉันรู้สึกว่าความเข้าใจส่วนตัวของชิซุนเกี่ยวกับวิธีการทางจิตของทาอีเจิ้นมิกยูอันดาวได้รับการปรับปรุงอย่างมากและความเข้าใจของชายชราของเขาก็ดีขึ้นและเมื่อเขาสอนเราความเข้าใจของเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ฮงฉางกิ้งรีบพูดว่าอาจารย์เย่ต้องขอบคุณวิธีการทางจิตที่คุณให้ส่วนที่สองของไทอีเจิ้นมิกยูอันดาวแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาในการทำความเข้าใจไทอีเจิ้นมิกยูอันดาวและระดับความเข้าใจก็ดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน ลองซิกิกล่าวต่อว่าเหตุผลที่สามคือบรรยากาศที่นี่มีแรงจูงใจอย่างมากในอดีตในไทอีเจิ้นดาวต่อไปเป็นสิทธิส่วนตัวความเร็วในการฝึกฝนความเข้าใจในศิลปะการต่อสู้นั้นสูงกว่าสาวกคนเดียวกันโดยธรรมชาติแล้วว่าจะหยิ่งผยองและพึงพอใจมากกว่าเล็กน้อยดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีความหย่อนยานแต่ที่นี่ในเซี่ยฉันตระหนักว่าพรสวรรค์ของผู้คนจำนวนมากนั้นแข็งแกร่งกว่าในเซี่ยมากและพวกเขาทำงานหนักกว่าในเซี่ยฉันตระหนักว่าฉันไม่ได้ดีที่สุด ดังนั้นฉันจึงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อให้ทันกับช่องว่างเมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เชนพยักหน้าเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มฉันคิดว่ามิสลองกำลังพูดคำสุภาพสองสามคำแต่หลังจากฟังแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่จริงใจจริงๆ เย่เชนกล่าวต่อว่าตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีศิลปะการต่อสู้ครั้งแรกและไม่มีครั้งที่สองไม่มีปัญหาการขาดแคลนผู้รู้หนังสือที่มีความสามารถในโลกพวกเขาสามารถท่องบทกวีได้ตั้งแต่อายุยังน้อยส่งออกบทและแม้แต่เขียนบทกวีที่มีชื่อเสียงและควอเทรนที่สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยเรื่องราวอัจฉริยะเช่นนี้ไม่เคยขาดแคลนในประเทศใดๆในโลกในทุกขั้นตอนแต่ฉันไม่เคยได้ยินว่ามีใครที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้และสามารถต่อสู้ได้ทั่วโลกเมื่ออายุสามหรือห้าขวบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกศิลปะการต่อสู้หรือกีฬาที่มีชื่อเสียงเหล่านั้นมันยังห่างไกลจากมากพอที่จะมีพรสวรรค์ไม่ว่าพรสวรรค์จะแข็งแกร่งแค่ไหนคุณต้องฝึกฝนต่อไปทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อมีโอกาสคว้าแชมป์และยิ่งกีฬาชั้นยอดมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งต้องการการผสมผสานระหว่างโค้ชมืออาชีพสถานที่มืออาชีพและการฝึกอาชีพและศิลปะการต่อสู้ก็เหมือนกันโดยธรรมชาตินั่นเป็นเหตุผลที่ฉันสร้างชองเอวิซีให้เป็นฐานฝึกศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบันที่นี่เป็นสถานที่มืออาชีพของคุณและฮงเทียนชีเป็นโค้ชมืออาชีพตราบใดที่คุณสามารถพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนอย่างมืออาชีพภายใต้การแนะนำของฮงเทียนชีฉันเชื่อว่าความแข็งแกร่งจะดีขึ้นอย่างมาก ทุกคนเชื่อมั่นในคำพูดของเย่เชนโดยธรรมชาติเพราะพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ได้รับประโยชน์ที่แท้จริงของทฤษฎีนี้ดังนั้นกลุ่มคนจึงปรบมือโดยไม่รู้ตัวเย่เฉินรีบยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดปรบมือแล้วพูดว่าฉันมาที่นี่วันนี้ไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนชื่นชมฉันแต่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจความหมายขององค์การมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้นอกจากนี้ฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคน ขณะที่เขาพูดเขามองไปที่ฮง ดับเบิลยู และพูดว่ามาฮง ดับเบิลยู คุณเลือกคนสองสามคนและมอบสำเนาของขวัญที่ฉันนำมาให้ทุกคนในปัจจุบัน อัญประกาศคู่ Directory